คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เพื่อนๆวันนี้นะเกียวก็มาพร้อมกับเกม Fortune Rabbit นะ หรือเกมกระต่ายแห่งโชคลาภของค่าย pg วันนี้พกทุนมาห้าร้อยบาทนะ เดี๋ยวจะมาปั่นเกมกระต่าย มาดูกันซิว่ากระต่ายทุนห้าร้อยของเราในวันนี้จะรุ่งหรือจะร่วงนะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ bet สิบก่อนเด้อเช็คการจ่ายของเกมก่อนนะมา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ สำหรับเกม Fortune Rabbit นะเพื่อนๆก็จะคล้ายๆกับเกมสายโดดนะ เอา เกือบเต็มจอ โอ้โหกดไม่กี่ทีก็ big win โอ้เงินรางวัลก้อนโตสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะโอ้ big win แรกมาเร็วจัด เออไอแผ่นทองทองนี้นะเพื่อนๆนะเขาบอกว่าถ้ามันเต็มทุกแถวทุกช่องนะมันจะคูณ ห้าพัน ให้เราไม่รู้จริงหรือเปล่านะเพราะเกลก็ยังไม่เคยได้แล้วก็โดดเรียบร้อยอุ้ย big win ปุ๊บต่อด้วยโดดทันทีเลยนะถ้าโดดแล้วมันก็จะเข้า free game ให้เรานะเพื่อนนะแปดหมุนฟรีเดี๋ยวมาลุ้นกัน ต้องห้าแผ่นขึ้นไปนะมันถึงจะเก็บสะสมเงินรางวัลให้เรานะ เออโอ้โหขอตัวแดงๆหน่อยได้ไหมอ่ะตัวแดงๆ โอ้โหหนึ่งร้อยไม่ได้นะ สามหมุนสุดท้าย โอ้โห โอ้โหสุดท้ายแถมหน่อยสุดท้าย โอ้ยตาย ได้มาหกสิบห้าบาทเพื่อนๆปั่นเข้า free game bet สิบนะ free game แรกก็คิดเลยไหนบอกกระต่ายแห่งโชคลาภวะ แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนมาเดี๋ยวคนนี้จะขยับ bet เพิ่มอีกนิดสักหน่อยละกันนะขยับไปที่ bet ยี่ มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อเออดอกนี้มาอีกสองร้อยสี่สิบทำไมตัวแดงๆไม่ค่อยออกเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เก๋โอ๊กลงนะ วันนี้ทุนเติมแรกมาห้าร้อยนะตอนนี้บวกมาพันกว่า พันนิดๆนะจ๊ะ โอ้ยเงินรางวัล super mega ดอกนี้มาอีก หนึ่งพัน บาทไม่ขาดไม่เกินนะโอ้โห โอ้ยทองเป็นสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะเพื่อนนะ สามตัวห้าร้อยหกตัวพันเออ เฮ้ยโดดหรือเปล่าเบ็ดยี่นะเพื่อนยังไง อ่ะมันหลอกล่อนะ รอบนี้พลาดไม่น่าพลาดเรียบร้อยโอ้โห มาอย่างต่อเนื่องเลยนะ non stop เลย non stop rabbit โอ้โหหนึ่งพันไม่ได้เฉยเลย เออ โอเค ขอตัวแดงๆ โอ้โหได้ดูเพื่อนๆดูดูดู ดูมันทำ สิบร้อยนี่เข้าดีนะหลักพันนี่ไม่เข้าเลย หมุนสุดท้ายยังไง ไอ้ยะอุ้ย หนึ่งพันไม่ได้เฉยเลยว่ะ โอ้โห อย่างวะ เสียดายนะเมื่อกี้ โอ้ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนฟรีเกมนี้ได้มาสามร้อยเก้าสิบ ไม่มากไม่น้อยนะแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะเพราะเราปั่นเข้าฟรีเกมเองเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะเก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวมันจะเยอะไปเองนะ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อนะเพื่อนๆนะทุนตอนแรกมาห้าร้อยนะจ๊ะตอนนี้บวกมา สองพัน นิดๆนะขออนุญาตขยับ bet เพิ่มวัด bet ห้าสิบไปเลยนะทุน สองพัน กับอีกสามร้อยบาทมีทุนเพิ่มก็ขยับ bet เพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยละกันนะวัด bet ห้าสิบรอดหรือเปล่าเดี๋ยวไปเริ่มไปรุ้นกันเลยนะจ๊ะเฮ้ยยังไงเอา ขยับ bet เพิ่มปุ๊บโดดปั๊บมารอบนี้แหละขอเต็มเต็มขอตัวแดงๆนะ เต็มเต็มเออเปิดแรกมาก็สวยเลยนะห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อุ้ยโอ้ห้าพันไม่ได้ อย่างวะ โอ้โหดูมันจ่ายดูมันจ่าย โอ้ยยี่สิบห้านี่มาเต็ม มาขออีกสักโอ้โหสองพันห้าไม่ได้ เอ้ยมาพร้อมกันดีวะ มันจะรอดหรือเปล่า เข้าจังตังไม่จ่ายนะฟรีเกมสุดท้ายโอ้โหสุดท้ายแถมมาอีกนิดหน่อย เงินรางวัลก้อนโตหนึ่งพันห้าร้อยบาทปิดท้ายมานะ เออไม่ใช่ปิดท้ายสิเพื่อนเงินรางวัลรวม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะทั้งหมดปั่นเข้าฟรีเกมเป็นห้าสิบบวกมา หนึ่งพันห้าร้อย อู้มันไม่แตกวะ มาลองอีกอุ้ย เฮ้ย เอาแล้วอู้เพื่อนๆเกือบเต็มจออู้ขาดช่องเดียวนะ อุ้ยเสียดายจัดจัดอู้ขาดช่องเดียวแม่งก็เต็มจอนะ โอ้ได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ยอ่ะดูเงินมันไหลไปก่อนนะ เข้าฟรีไม่แตกมาแจกไหลนอกเอาเอาดี กระต่ายกระต่ายแห่งโชคลาภนะ อู้เงินรางวัล super mega ห้าพันกับอีกสี่ร้อยบาทไม่ขาดไม่เกินอุ้ยโอ้เพื่อนๆขาดช่องเดียวนะแถวนี้โอ้โหไม่งั้นเราได้คูณห้าพันหรือเปล่านะเนี่ยเออ โอ้โหเอาเรื่องว่ะ ยังไงดีทุนเติมแรกมาห้าร้อยนะวันนี้บวกมาเกือบหมื่นอ่ะปาเศษอีกสองทีแล้วกัน เอาเอาเอาโดดไหมยังไงเรียบร้อยอุ้ยมันหลอกล่อว่ะ เอออู้พอดีกว่าเพื่อนๆทุนเติมแรกมาห้าร้อยนะวันนี้ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ เก้าพันกับอีกสี่สิบสามบาทนะบวกมาเกือบหมื่นนี่ถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ โอเคนะเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ ไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะวันนี้ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่กด ซับสไครบ์ ก็ฝากกดให้ด้วยเด้อวันนี้เกียวต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ